สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นะฮะมีพี่ๆให้คำแนะนำคอมเมนต์มานะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็ เอามาเอามาดูเอามาศึกษาเอามา ทำความเข้าใจกับคอมเมนต์นะครับก็ ก็ขอบคุณนะครับมัน บางครั้งเรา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 ส่องพระเราส่องคนละมุมกันนะครับ สำหรับผมแล้ว ผมก็มีอีกมุมหนึ่งนะครับ นะครับมุม มุมของผมก็คือผมเอาเอา เอาธรรมชาติของ ของของหินของดิน ที่เกิดขึ้นกับองค์พระมามาเป็นข้อ มาเป็นหลักฐานยืนยันนะครับ แล้วแล้วก็มีพี่ ท่านหนึ่งให้คำแนะนำนิยามคำว่าอะไรนะสนิมเหล็ก นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าสนิมเหล็กมันคืออะไรผมก็ ขอขอโทษจริงนะครับคือคำว่าสนิมเหล็กเนี่ยผมไม่เข้าใจคำว่าสนิมเหล็กคืออะไร นะครับนะฮะ อันนี้ เป็นพระเนื้อดินอีกชุดหนึ่งที่ผมมีนะครับมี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 ชุด ชุดนี้มีอยู่สี่องค์นะครับ นะฮะ ชุดนี้มีอยู่สี่องค์พิมพ์เดียวกันเป๊ะเลย นะครับ นะฮะ เกิดหิน เกิดหิน นะครับ เกิดหิน นะครับ ดูด้านหลังหน่อยใช่ไหม ดูหน่อยนะครับเกิดหินนะครับ ชั้น ชั้นของการเกิดหินดูดูนะครับ ลองสังเกตดูเวลาพระผมก็ดูพระ พระตามตามเพจตามหลายๆท่านที่ลงมาผมก็ดูนะครับ เนื้อเขา เนื้อกับกุนี่มันทำไมมัน มันมีแค่โทนโทนนิดเดียวมันต้องมีหลากหลากโทนหลากสี นะครับมองธรรมชาติได้ออกนะครับนะครับ นะครับ อ่ะอีกองค์หนึ่ง นะฮะ อีกองค์นี้ก็เกิดหินเหมือนกันนะครับ นะฮะ นะครับ แต่ แต่สีดำ สีดำที่คุม คุม พระองค์นี้นะครับนะฮะ มันมันสีดำต่างจาก จากกลุ่ ต่างจางต่างคือ ต่างคืออ่ะเทียบเทียบให้ดูนะครับสีดำ สีดำสององค์นี้นะครับนะฮะ นะครับ ความดำความ อ่ะเอามุมนี้นะฮะ ดำเหมือนกันนะครับ แต่ต่างกันนะครับ องค์นี้ ดำแบบออกน้ำตาลพร้อมที่จะหลุดแล้ว นะครับหลุดคือ คือการการเกิดหินเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นะฮะส่วนส่วนที่เป็นหินก็เป็นต่อไป แต่ส่วนที่ไม่เกิดหินก็ล่อนแหละครับเห็นเห็นเนื้อพระนะครับนะครับ พระสององค์นี้มันเป็นผมผมคิดว่าน่าจะเป็น รุ่นรุ่นต่อรุ่นนะครับรุ่นต่อรุ่นหมายความว่า หมายความว่า รุ่นหลัง รุ่นหลังเขาก็สร้างพระเหมือนกันนะครับสร้างพระเหมือนกันนะครับ นะฮะ แต่อันนี้สร้างก่อนสร้างสร้างทีหลังนะครับสร้างมา มารุ่นหลังนะครับ สืบทอดกันมานะครับเหมือนเหมือน วัดบ้านเรานะครับ พระอาจารย์รูปนั้นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามนะครับแล้วก็มา มาเจ้าอาวาสองค์ต่อมาก็สร้างนะครับอาจจะเป็นพิมพ์เดียวกันองค์นี้ อ่าผมทำหน้าท่านหายไป นะฮะนะครับ นะครับกะว่าจะล้างหน่อยหน้าหักนะครับ นี่ฮะคือเนื้อเนื้อพระรุ่นก่อนนะฮะอันนี้สร้างทีหลัง อ่ะดูนะครับแต่เกิดหินเหมือนกันนะฮะยุค ยุคไล่เลี่ยกันนั่นแหละยุคเดียวกันแต่ต่างพศ นะครับ นะครับ ดูเนื้อพระนะครับ เดี๋ยวจะเอาเนื้อยุคเดียวกันนี้มาให้ดูนะครับว่า ว่าใช่หรือไม่นะครับอายุคเดียวกัน นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์ยอดขุนพลนะครับพระยอดขุนพลดูด้านหลังนะครับ นะฮะ นะครับ ลักษณะหินนะฮะเห็นไหมครับ ใกล้เคียงกันนะครับองค์นี้ผม ผมจับบ่อยนะครับอันนี้ยังมีเคลือบอยู่ นะฮะ มีมีบางบางส่วนหลุดนะฮะแล้วก็แคะ นะครับ มีอีกองค์ไหมนะครับอ่ามีอีกองค์ เอาพระที่ยังไม่ล้างนะครับมามาให้ดูมาเทียบให้ดูอ่ะ อันนี้อีกพิมพ์หนึ่งเป็นพระกุนะครับเป็นเป็นพระกุ ที่เกิดหินนะครับ นะครับด้านหลังนะครับ เหมือนพระรอดเลย นะครับพิมพ์ทรงแต่นี่ยาวกว่า เนื้อหากลุอายุเท่ากันเลยนะครับดูด้านหลัง นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ยอดขุนพลนะครับ นะครับ เรียกตามเขานะครับแต่ผมไม่ไม่รู้หรอกนะครับเรียกตามเขามันคล้ายของคนอื่นนะ พระผมคล้ายคนอื่นคนอื่นเขาเรียกว่า พระยอดขุนพลอ่ะผมตามเว้ยพระ พระเราคล้ายๆพระเขาไม่รู้จักชื่อหรอกผมอะนะครับพี่ๆนะ นะครับอ่ะอันนี้ทันทันพระกุวัดมหาวันแน่นอนนะครับดูจาก ดูจากกรุดูจากหินนะครับ นะฮะ เนื้อเขาคมชัดนะครับ นะครับ เอาแล้ววกมาลืมเลยว่าเรื่องสนิมเหล็ก ผม ผมผมก็งงอยู่เหมือนกันนะนะครับสนิมเหล็กหมายความว่า หมายความว่ายังไงนะครับ นะฮะ ยอดขุนพลนะครับ กุวัดมหาวันนะฮะด้านหลังด้านหลัง นะครับ เอามาดูเอามาคุยกันครับมามามา มา มาเล่าสู่กันฟัง นะครับพี่ๆนะครับ อ่า นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้ที่แรกผมก็เข้าใจว่าเป็นพระรอดพิมพ์กลางนะครับ แต่ แต่ดูเนื้อแล้ว แต่ดูเนื้อแล้วหินก็เกิดแล้วนะดูด้านหลังเขาบอกก้นแมงสาบนะฮะ เนื้อเขาไม่ไม่ไม่เข้มพอนะนะฮะคือคือหินหิน หินหินยังยังยังคนละ คนละอายุอยู่ห่างกันเป็นร้อยสองร้อยปีแล้วสองสามอายุช่วงอายุคนแล้วนะครับผมว่านะครับ อันนี้ หินเดียวกับพระรอดเลยนะครับหินหินเดียวกันเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผม หาหินเดียวกันมาให้ดูอีกรอบอีกองค์หนึ่งนะครับ มีพระชุดนี้อยู่ หกเจ็ดองค์นะครับหกเจ็ดองค์นะครับ เอามาให้ดูกุกันนะครับ ดูธรรมชาติกันนะครับ หินเกิดหิน ย้ำอยู่นะนี่อันนี้อันนี้ยังไม่ล้างนะครับอันนี้ล้างแล้วนะฮะเนื้อเดียวกัน นะครับ นะฮะเนื้อเดียวกัน ล้างกับไม่ล้างนะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้ไปตามมานะครับตามอยู่หลายเดือนนะครับองค์นี้ นะฮะตาม ตามตามจะจะเอามา เอามา บูชานะครับชอบองค์นี้มากเลยนะครับ ไม่แตะไม่แกะไม่ล้างนะครับเอาไว้งี้แหละ นะครับ สรุป สรุปคือเอา เอาหินที่เกิดขึ้นมาให้ดูนะครับ แล้วก็สนิมเหล็ก คืออะไรนะครับผม ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าสนิมเหล็ก พระเนื้อดินสนิมเหล็กมันจะจะมาอย่างไง <laughs> ผมผมงงนะครับนะครับผมงงครับว่าสนิมเหล็ก นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ ที่ติดตามรับชมนะครับพี่ๆนะครับโม้ไปเรื่อยเลยผม <laughs> องค์จริงองค์จริงสวยด้วยในขยายให้ดูเลยเห็นไหมเนี่ย นะครับ นะครับดูเนื้อนะฮะดูให้ออกนะครับ ดูเต็มๆนะครับ นะครับ พระเขาคมพระเขาชัดทุกองค์พระกุวัดมหาวันหรือพระยุคนั้นนะครับ หลงเหลือมาให้เราเห็นขนาดนี้แสดงว่าสุดยอดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ